ในคลิปนี้วันรีวิวอาวุธใหม่ Blindfold หรือโกโจโจแค่ไหนไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass แบบต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย อยากให้เคเข้าวันเข้าคืนแบบไม่มีหลุด แต่ไม่รู้ทำยังไง ต้องนี่เลย VS Phone บริการ cloud phone ไม่ AFK 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Anime Last Stand Anime Guardian เป็นกระทั่ง Hunty Zombie เรียกได้ว่าคือแทบทุกเกมใน Roblox เลยนะ อย่างนี้ยังสามารถเอาไป AFK เกมอื่นได้ด้วยแต่ข้อดีของการใช้ cloud phone ยังมีเยอะ เช่น ไม่เสียค่าไฟ ไม่เสียค่าเน็ตแต่ยังไม่จำเป็นต้องเปิดในเครื่องตัวเองเพื่อให้แบตเสื่อม และแพ็คที่ผมจะแนะนำเลยก็จะเป็น MVP ผมเป็นแพ็คที่แรงที่สุด ไม่มีปัญหาเกมเด้งระหว่างคืนแน่นอน สุดท้ายนี้ยังมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรก 25%ด้วยแถมมีเครื่องฟรีให้ลองอีกต่างหากส่วนวิธีใช้ก็ง่ายมากๆผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วที่อยู่ใต้ description เลย โอเคผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยผมก็คืออาวุธใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดตนี้อัปเดตที่ 15 นั่นเองนะครับก็คือ Blindfold นะครับระดับ Celestial นะซึ่งบอกได้เลยว่าได้ยากมากๆครับดูสุ่ม spin ธรรมดาเนี่ย 0.02% เท่านั้นนะครับแต่ว่าสุ่ม Lucky Spin เนี่ยก็อยู่ที่ 0.5% เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าโหดร้ายมากครับสำหรับ rate แบบนี้นะครับขนาดมี Lucky Spin แล้วยังยากมากๆเลยครับ ซึ่งใน ID หลักของผมเนี่ย ตัวเนี้ยผมเสียไปถึง 1,800 spin เลยทีเดียวนะครับถึงจะได้อาวุธชิ้นนี้มานั่นเองนะครับโอเค ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวMastery 100ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ Blindfold นั่นเองนะ ซึ่งเห็นกันว่า skill ของ Mastery 100เนี่ยโหดมากครับ คือมันแรงมากนั่นเองนะ ซึ่งในวันนี้เรามาดูกันว่าเออมันจะแรงขนาดไหนนะครับแล้วก็อาวุธเนี้ยมันคุ้มค่าที่เราจะเอามาใช้ไหมนั่นเองนะครับไม่ใช่คุ้มค่าที่จะเอามาใช้ คุ้มค่าที่จะสุ่มไหมประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดเกียร์หน่อยดีกว่าเนี่ยผมพวกเกียร์ cosmetic สัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้เนี่ยผมโอเค ซึ่งในอดีตเนี่ยก็โอเค อย่างอื่นก่อนแรกเลยขอบคุณไอดีจากคุณทันใช่ไหมคุณตันไม่รู้เหมือนกันนี่ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับไอดีที่ให้มายืมมารีวิวนั่นเองนะครับขอบคุณมากจริงนะครับ Mastery 100ซะด้วยนะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูที่ cosmetic ก่อนเลยนะครับสำหรับ ID นี้เนี่ย cosmetic จะไม่มีในส่วนของPayload นะครับอาวุธ payload Red Blade อันนี้นะครับซึ่ง Red Blade เนี่ยมีผลต่อ skill อย่างมากเลยนะครับในการปล่อย skill อะไรพวกนี้มันมีการที่แบบคูณ2 damage อะไรพวกนี้เนี่ยครับผมก็อาจจะทำให้ damage full potential ของเขาเนี่ยมันไม่สุดนั่นเองนะครับอาจจะทำให้แบบไม่สามารถดัน damage ไปได้สุดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งcosmetic ผมจะใช้เป็น Devil Horn แล้วก็กระทงแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ ซึ่งก็เหมือนจะไม่ได้เล่นสายของ critical ด้วยไหมนะครับเอาก็ critical แต่ว่ายังอัพไม่ตันอะไรอย่างนี้นะครับโอเคต่อมาที่สัตว์เลี้ยงเนี่ยผมสิ่งที่จะใช้ก็จะเป็นฟิฟเฟสแล้วก็ แมวโกโจเนี่ยครับผมพี่เฟสกับแมวโกโจ ซึ่งพี่เฟสเนี่ย skill ที่ 10นะครับการใช้ skill ครั้งที่ 10 ของเขาเนี่ยจะได้ damage คูณ 2 ซึ่งเดี๋ยวไปลองดูกันว่าไอ้คูณ 2 เนี่ยมันจะไปได้สุด damage เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่มีอะไรตันเลยนะ ทั้งเลเวลของสัตว์เลี้ยงทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่งเวล1เวล2เองนะครับแล้วก็ skill T ก็ยังไม่ตันนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็น passive นะครับก็จะเป็น ATK แล้วก็ skill damage นะครับ AP ซึ่งเจ้าตัว passive เขาเนี่ยมันมี combo อยู่ก็คือถ้าเกิดว่าใส่อันเนี้ย ATK กับ AP คู่กันเนี่ย การโจมตีครั้งที่ 5 หรือว่าการใช้ skill ครั้งที่ 5 เนี่ย damage จะคูณ 1.75 เท่ามั้งเนี่ยครับผมน่าจะใช่นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองคำนวณดูดีๆนะครับเวลาเรากดลง raid เวลาเราใช้ skill ใส่โกโจเอ้ยไม่ใช่เวลาเราใช้ skill ใส่บอสเนี้ยนะครับผมเราจะลองคำนวณดูดีนะ ซึ่งเอาโอเคประมาณนี้ทุกคนอ๋อแล้วก็ rebirth ไปหลายรอบอยู่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหมนะครับตอนนี้ require อยู่ที่ 130นะครับโอเคโปรไฟล์อ่ะเดี๋ยวมาดูโปรไฟล์ครับโปรไฟล์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ perk ก็ใช้โจ๊กเกอร์แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้คือ damage เนี่ยจะไม่สุดนะ แต่ก็เรามา test skill ให้ดูก่อนนะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไป test ที่ด่านธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแคมเปญนะครับเรามาดู skill ท่าอะไรพวกนี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไป test กับบอสนะครับ ก็เป็นระดับ Nightmare แล้วกัน Island ครับ ไปโอเคผมตอนนี้เขามาอยู่ในโอ้โหวิ่งไวมาก <laughs> ดูครับทุกคนนี่ mastery 100แล้วเนี่ยผมมาเดี๋ยวเราไปดูที่การโจมตีปกติหน่อยดีกว่าครับการโจมตีปกติโอเค เป็นการชกล้วนๆเลยครับ ก็จะเป็นวน loop 4ท่านะครับ1 2 3 4 1 2 3 4ประมาณนี้โอเค โอเค เดี๋ยวเราดูการโจมตีปกติปุ๊บ63ซึ่งก็ค่อนข้างไวแต่ว่าจะระยะคือใกล้แบบประชิดตัวเลยครับ ดู แต่ค่อนข้างไวมากเลยนะเนี่ยขึ้นดูจาก cosmetic แล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ดูการโจมตี คือได้คีเนี่ยเป็น 63 แต่ว่าได้ตีธรรมดาเนี่ยเป็น 30 ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเบานะ ถ้าเทียบกับหลายๆวุธนี่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนะ สัตว์เลี้ยงโกโจมันบวก damage ถึง 60 หน่วยเลยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เกม bug หรือเปล่า อาจจะ stat ไม่ขึ้นครับ อันนี้ผมไม่รู้นะ เนี่ยดูดิ การโจมตีปกติ6โอ้โห อันนี้คือติดคีย์แล้วนะ 63เอ้ยอาจจะ bug อยู่ก็ได้ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงโกโจ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูที่ skill กันบ้างครับ skill Z แลบบลูนะครับ ไหนดูซิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห26,000ก็คือเป็นการเหมือนดึงศัตรูเข้ามาต่อยครับ โอ้แล้ว skill รี cooldown ไวมากครับ เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะ เฮ้ย หุยแล้วคือใช้รวมหลายตัวได้ด้วยครับ เฮ้ย น่าสนใจเหมือนกันนะครับอีกรอบนึงนะครับ อีกที ฮึบ เห็นไหมมันสามารถตีโดนทีเดียวหลายตัวก็ได้ นี่ครับ เห็นไหมว่ามันได้ทีเดียวหลายตัวด้วยครับ เอาโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ skill X ครับ Reversal Red ก็คือ skill Red นะครับ ไหนดูซิ เฮ้ย โอ้โห คือจะพุ่งไปหาศัตรูครับ แล้วก็รี cooldown ก็ไม่ช้าไม่ไวครับ ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ Reversal Red ครับ ลองรวมนะ อยากรู้ว่ามันแบบรวมศัตรูได้ไหมนะ โอเค รวมศัตรูได้เหมือนกันครับ แล้วคือ damage ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แต่เหมือนว่า ก็ใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวลอง skill X แล้วอันนี้เยอะๆเลยครับ โอเค รวม skill รวมตัวศัตรูได้ครับเอ้ยใช้ได้เลยครับอันนี้เดี๋ยวไปดูที่ Black Flash ครับ ไหนดูซิหนึ่งสองสาม ปั้ง โอเค14,000 29,000ไม่ติดคี14,000ติดคี29,000ก็คือต่อยโง่ๆเลยนี่ครับ แค่มีเอฟเฟกต์เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ cooldown ก็ค่อนข้าง ช้ากว่า skill อื่นนะครับ ต้องพูดอย่างนี้ ช้ากว่า skill อื่น โอเค แล้วต่อไปครับ skill V skill ไฮไลท์ Hollow Purple เห็นว่า skill นี้เนี่ยคือไฮไลท์ของเจ้าตัวโกโจเลยนะครับ เป็น skill ที่แรงที่สุด ไหนดูซิแอบคาดหวังนะ skill V เฮ้ย ปึ้ง โอ้โห44,000ติดคีเอ้ย ติดคีเปล่าวะ น่าจะติดคีนะ44,000ตะกี้อ่ะเดี๋ยวเรารออีกรอบครับ สำหรับ cooldown ก็ ถือว่าเร็วไหมก็ไม่เร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ช้าครับ ก็ถือว่าไม่ช้าไม่ไวเหมือนกัน เดี๋ยวรอครับ โอเคผมมาเลยครับ skill V ขออีกทีแบบชัดๆอ่ะเดี๋ยวเราลองรวม ศัตรูหลายตัวนะครับ จะได้เห็นด้วยว่าเออตัวไหนติดคีตัวไหนไม่ติดคีอะไรอย่างงี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ skill V ครับ Hollow Purple 44,000ติดคี เดี๋ยวนะ ตะกี้ตีแบบไม่ติดคี44,000แต่ติดคีเหลือ41,000เอ๊ะ แปลกๆ เอางี้ทุกคนเดี๋ยวเราลองดู skill ultimate ครับ เห็นว่า skill ultimate ก็คือกางอาณาเขตนะครับ เหมือนจะ feel แบบหยุดเวลา เอาเราดูครับหนึ่งสองสาม มาแล้ว นี่ไง โอเค feel แบบหยุดเวลาครับ แล้วเราก็เข้าไปต่อยได้ฟรีเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวนะ ก็เอา เรียบร้อยครับ bug เลยทีนี้ bug เลยแต่ก็นั่นแหละครับ มันคือการหยุดเวลานะ แต่ก็แบบไม่ได้หยุดนานไหมนะครับคืออุ๊ยเอา โอเค ทีนี้เหมือนติดอะไรไม่รู้ครับ ได้แล้ว นั่นแหละทุกคน skill ulti ก็คือหยุดเวลานะครับ แต่หยุดประมาณกี่วิเองไม่รู้ครับ ประมาณ5วิเองมั้งนะครับน้อยมากครับเดี๋ยวลอง skill อีกรอบนะ ติดคี41,000ไม่ติดคี44,000เอ๊ะแปลกๆว่ะ ผมว่าการคำนวณ damage เกมนี้แปลกๆ เอาโอเคทุกคนประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองกับบอสกันไปโอเคผมทุกคนตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ล็อบบี้แล้วมาเดี๋ยวเราไปลองกับบอสซูนะเลยดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเทคนิคที่ stack damage ด้วยครับ stack แบบให้ว่ามันคูณ2อะไรพวกนี้เนี่ยผมเดี๋ยวลองดูครับชิบุย่าไปลุยโอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา รอ skill cooldown แป๊บหนึ่งแล้วกัน เทคนิคในการที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็นการโจมตี skill ครั้งที่ 5 แล้วก็ครั้งที่ 10นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับครั้งที่ 5 การโจมตี skill ครั้งที่ 5 และ 10เนี่ยเราจะได้ damage คูณ 1.75 แล้วก็คูณ2นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราใช้ skill ทิ้งไปก่อน ก็คือเราก็จะใช้ skill ของวิสาเนี่ยทิ้งไปเลยครับ Z X C อะไรเงี้ยนะครับทิ้งไปเลยนะครับแล้วเราก็ใช้ Purple ลองดู เฮ้ย โอเค มาถึงก็กลางอาณาเขตเลยนะ เกือบแล้ว ผมจำท่า skill ได้นี่ไปแล้ว โอเค ตะกี้นับหนึ่งครับสองสามไหมสาม แล้วก็สี่ครับ โอเคแล้ว skill ที่ห้าครับ Hollow Purple อุ๊ย ลองดูครับ Hollow Purple 45,000เดี๋ยวนะ มันเพิ่มจริงไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ครับ อันนี้skill ที่6 Reverse 7 Back Flash 8ครับ แล้วก็ skill Z 9 skill X อ้าว เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมเริ่มงงแล้วว่ะแป๊บนึงเอาใหม่5ครับ6ครับ7ครับ8ครับ9ครับ แล้วก็10 Hollow Purple มา ตุ้ม46,000อุ้ย อุ้ย โอเค ทุกคนตะกี้เห็นไหม นี่ครับ ในจอเราขึ้นว่า46,000แต่ว่าเลือดบอสเนี่ยหายไปแบบ เป็นล้านเลยนะ ใช่ไหมตะกี้โอเคแปลว่าผมทำถูกแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองดูเราจะเล่นไปเรื่อยจนบอสตายเลยกันนะครับ9สุดท้ายครับ Hollow ตุ้ม หายไปเท่าไหร่วะน่ะจาก2.5 ล้านไหมหายไป600,000มั้ง เฮ้ยโอ้โหกลางอาณาเขตติดต่อกันอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ <laughs> แล้วก็สุดท้ายอ๋อแล้วมันลอยได้ Hollow จากแสนเอ้ยจาก1.7 ล้านมา1.4 ล้านก็ประมาณ300,000เฮ้ยโดยรวมก็คือแรงมากอยู่ดีครับ สุดท้ายครับ Hollow 10แสน1.3 ล้านเหลือ700,000 1.3 ล้านเหลือ700,000ประมาณ600,000นะครับตะกี้เข้าไป600,000เฮ้ยก็ได้อยู่นะเดี๋ยวผมเอาให้จบเลยกันนะครับผมขี้เกียจคำนวณต่อแล้วเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อย จบอดอ่ะเลิกครับแบบนี้อุ้ยเอารอดเฉยเลย โอเคแต่ก็ได้อยู่นะ เอาเดี๋ยวผมลองแบบเพียวๆเลยก็ได้อะ ตึมอุ้ยก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะครับ จาก700,000เหลือ270,000ก็ได้อยู่ครับเรียบร้อยครับจบเกม ใช้เวลา8นาทีโอ้โหนานมาก <laughs> สุดๆครับบอกเลยว่า ก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรนะครับที่จะนั่ง combo นั่งนับ stack อะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆแล้วกันนะครับสำหรับ raid ใหม่โหดร้ายมาก ไอ้ที่ยากสุดจริงๆเลยก็คือการที่เราจะได้โกโจมาเนี่ย โคตรยากครับ แล้วกว่าจะทำให้โกโจ mastery 100โอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพเอางี้ทุกคนประมาณนี้แล้วกันทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้ส่วนตัวผมคิดว่ามัน ค่อนข้างจะเล่นยากครับ แต่ว่าถ้าเล่นได้ก็คือโหดมากนะครับแต่เล่นยากจริงนะครับ เช่นตีใกล้ ต้องแนบประชิดตัว การเก็บ mastery กว่าจะได้เจ้า spin เอ้ยไม่ใช่ กว่าได้เจ้าอาวุธนี้มานะครับโอ้โหต้องแบบงมหากันยากมากครับ ก็ นั่นแหละครับทุกคน ส่วนตัวก็คิดว่าค่อนข้างยากครับ <laughs> ประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ความคิดเห็น ก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยมาคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะ ก็ตอนนี้วิดีโอคอมมิตี้สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับแล้วก็สุดท้ายจะว่า FOZEN ทุกตัว5 Robux เท่านั้นเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ อยู่ใต้ description เลย สำหรับวันนี้ไม่น่ามีครับผม ไว้เจอกัน บ๊ายบาย มาท่อนเด็ด <coughs>
Feel แล้วเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันได้คิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด